แอะ คือ เออ โอ้โอ้ โอ้ยตายตาย คุณพระช่วย แม่ลัดค่ะ เบลล่าค่ะ จะเชื่อแล้วค่ะว่าเบลล่าเขินมากจริงจริง คุณผู้ชมค่ะในขณะที่เบลล่านั้น เต้นมันลืมไปแล้วว่าตัวเองเป็นนางเอก ก็ยังโชคดีที่พระเอกอย่างโป๊ปยังคงจดจำได้ว่าตัวเองเป็นพระเอกและรักษาภาพลักษณ์อย่างเต็มที่ พระช่วยภาพลงภาพลักษณ์อะไรไม่มีทั้งนั้น เต้นสุดชีวิตไม่คิดถึงความเป็นพระเอกเหมือนกัน โอ้ย เต้นมันจนเท้ายันแก้วแตก เอ๊ะโทษนะคะ อันนี้คือแต่ละคนไม่ได้เก็บกดอะไรกันใช่ไหมคะเนี่ย ชมคะหลังจบจากฉากเต้นก็จะเป็นฉากที่โป๊ปต้องกระโดดลงสระและก็ดึงบัวกับเบลล่าตกลงสระไปด้วย แต่คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงสองสาวหรอกค่ะเจ๊คิดว่าเราควรหันมาห่วงพระเอกดีกว่า นางเอกกดหัวซะขนาดนี้ เอ๊ะโทษนะคะเบลล่าอันนี้คือทำตามบทหรือว่าเป็นความเก็บกดส่วนตัวคะคุณ
ดูเธอทำไมถึงทำกับฉันได้
คุณผู้ชมคะเนื่องจากฉากตกน้ำนี้เป็นฉากสุดท้ายดังนั้นเมื่อถ่ายทำเสร็จนักแสดงแต่ละคนก็รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อจะได้กลับบ้านโดยเร็ว
หมดแล้วครับหมดแล้ว มองกล้องด้วยมองกล้องด้วยหนึ่งสองสาม กลางหนึ่งสองสาม เย้ อุ้ย โอ้ยสองสาว